กอดคอโยกเยก
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน
เนื้อปั่นหน้าตู้สินค้าอีกแล้ว
เอาแล้ว
เร็วมาเล่นรถกับพ่อนี่มาเร็ว
โอ้โหมันดึงได้เลยมันอ่ะ
เดี๋ยวเปิดลูกออกมานี่เร็วเดี๋ยวงูกัดเร็วงูฉกนะลูกออกมานี่เร็ว
ออกมาแล้ว
มาเล่นกับพ่อนี่มานี่นี่มาเล่นนี่มา
เฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย Nano ทำได้ไงวะ
ไปเอาพี่ช้างมาดูไปเอาพี่ช้างไปหยิบพี่ช้างมาดูด้วยไป นู่นนู่นพี่ช้างวางอยู่นู่น โต๊ะเลย เออพี่ช้างมาดู
ไหน
หยิบพี่ม้ามาด้วยไปหยิบพี่ม้ามาด้วย ไหนม้าไหนช้างดูดิ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเก่งว่ะ